สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Hot Sale นะครับ
เจ ซี่ Hot Sale
กับฤดูร้อนที่ต้องบอกว่ามากันแบบว่าไม่ให้ตั้งตัวเลย
ค่ะ คือบางคนบอกว่าเอ้ยตั้งตัวแล้วเพราะว่ามันร้อนทั้งปีนะคะแต่วันนี้เนี่ย peak สุดๆเลยนะต้องบอกว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ดี
อ่า ถูกต้องฮะ ใช่ ครับ
หลายคนเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะบอกโอ๊ยตายแล้วกลางวันออกไปเล่นสงกรานต์ไม่ไหวค่ะ
อืม อืม
ร้อนเกินไป
ใช่แล้ว เหมือนกับชื่อรายการเราเลยฮอตสมชื่อนะฮะก็
ใช่ค่ะ เอารายการเราไม่ใช่แค่ชื่อฮอตนะคะอากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างฮอตเหมือนกัน
ทำไมฮะ เอาฮอตไปหมดนะฮะ ด้วยความที่หมายถึงว่าภาพรวมของประเทศไทย
ค่ะ
เอาประเทศไทยเราก่อนนะ ตอนนี้มันร้อนมากแต่จริงๆแล้วมันก็หน้าร้อนของทั่วโลกเนี่ยมันร้อนขึ้นทุกปี
ถูกต้องค่ะ
ด้วยความที่เกิดเขาบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเกี่ยวกับโลกร้อนมันเป็นผลกระทบที่มนุษย์เราเนี่ยแหละครับสร้างขึ้นเองเพราะฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราต้องคิดอยู่เสมอว่าอะไรที่ทำแล้วมันกระทบต่อโลกเราเนี่ย
โลกร้อน ค่ะ อืม
ที่มันเป็นผลทำให้โลกเรามันมีความเสียหายเนี่ย
อืม
พยายามคิดว่าถ้าเราทำคนเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่ได้นะทุกคนคิดแบบนี้ได้ไหมน้องพิมพ์
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ บางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอกฉันทิ้งถุงพลาสติกลงแม่น้ำคนเดียวชิ้นเดียวไม่เป็นไรหรอกถ้าทุกคนทำแบบนี้ล่ะก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันรณรงค์นะอากาศจะได้ดีขึ้นแต่ว่าหน้าร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องมีโปรโมชั่นหน้าร้อนในรายการของเรามาฝากคุณผู้ชมแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวฝากติดตามก่อนอื่นก่อนติดตามต้องทำอะไรน้องพิมพ์
ไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ
ถูกต้องครับมา
เพราะว่าเราออกอากาศสดๆอยู่นะคะ ถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ผ่านแฟนเพจ Facebook Work JoinAndCoin นะคะใครที่มาชมย้อนหลัง
อืม ครับ
ยังไงก็ยังสามารถพูดคุยกันได้
อืม
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะเพื่อให้ไม่พลาดกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่า
อืม
ทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการคัดเลือกสินค้าเนี่ยมาออกอากาศในรายการนะคะ
อืม
ให้คุณผู้ชมได้จับจองเป็นเจ้าของกัน ซึ่งสินค้าแต่ละตัวค่ะมีจำนวนจำกัดไม่พอราคายังถูกมากๆเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นค่ะต้องรอติดตามฟังในแต่ละวัน
อืม ครับผมก็แนะนำติชมพูดคุยทักทายอยู่ที่ไหน
ค่ะ อืม
ทำอะไรอยู่นะครับอยากจะให้ไปที่
ค่ะ
จังหวัดของตัวเองไปจัดงานหรืออยากจะได้อะไรก็ลองพิมพ์เข้ามาได้ในคอมเมนต์ที่ระหว่างเราออกอากาศหรือว่ามาชมย้อนหลังเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ได้นะน้องพิมพ์นะ
อืม ค่ะ ค่ะถูกต้อง
แล้วสังเกตว่าวันนี้มองที่มอนิเตอร์ของเราชุดของเราจะเป็นสีสันสดใสรับกับซัมเมอร์
ใช่ถูกต้องค่ะ
ครั้งหน้าน้องพิมพ์ก็จะใส่สีชมพูพี่ก็
สีเหลืองสิ
ใส่เขียวสะท้อนแสง
อ๋ออันนั้นก็เกินไป
เป็นแนวแบบ หน้าร้อนคือต้องสีแบบนี้เห็นไหมห่ลายๆผลิตภัณฑ์หลายๆเสื้อผ้าก็จะดันเสื้อผ้าที่เป็นแนวแบบว่า
นะคะใช ใช่ค่ะ สดใส
สดใสออกมาแล้วก็จะเป็นสบายๆภาพ
เขาเรียกว่าเป็น summer บางๆนิดนึงนะคะคุณผู้หญิงนี่อยากจะบอกเลย
บางๆซัมเมอร์นะครับ
<laughs> คือตอนนี้พิมพ์เห็นแฟชั่นใน
ทำไม เป็นไงบ้างแฟชั่นเป็นไงบ้าง
บางทุกตัวเสื้อผ้า
คุณผู้ชายชอบมาก
ไม่บางก็หดไม่หดก็
นี่ผู้ชายอย่างผมนี่ก็ชอบเวลา summer รอชอบชมแฟชั่นเสื้อผ้ามากเพราะอะไรรู้ไหม
แต่มันร้อนจริงแต่มันร้อนจริง เพราะอะไร
สาวๆจะลุกขึ้นมาใส่บิกินี่กันใส่ชุดว่ายน้ำโชว์เรือนร่างกันเป็นไง
ใช่โอ้ล่าสุดน้องที่รู้จักค่ะไปทะเลมา ทะเลเดือดมากนะคะเดี๋ยวนี้
คุณเห็นคุณออหรือยัง
คุณอ
number one ของประเทศไทยผู้หญิงดาราใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะโอ้โห
อ๋อ เห็นแล้ว อายุเลข 4ใช่ไหมคะ
IG แทบลุกเป็นไฟ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะฮะก็อ่ะใครที่นะครับดูแลตัวเองก็ต้องดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมดูแลสุขภาพให้ดีด้วยแต่วันนี้ถ้าคุณออกไปข้างนอกเนี่ยคุณต้องใช้พลังงาน
ค่ะ ใช่ร้อนไม่ไหวแล้วจะเป็นลม
น้องพิม มีวิธีทำไงเวลาจะต้องออกไปข้างนอกดื่มเครื่องดื่มอะไรไหมหรือว่าทำไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยพรีมเป็นคนไม่ค่อยดื่มเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานแต่ว่าพรีมมีเคล็ดลับเพราะว่าถ้าอากาศมันร้อนมากอย่างเช่นพรีมเคยไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
อากาศร้อนแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเราจะเป็นลมเหมือนเราจะมึนหัวถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าอาการเกิดจากอะไรนะถ้าอยู่ๆแบบเดินเดินอยู่รู้สึกแบบมึนๆหัวให้คิดไว้ก่อนเลยว่าขาดน้ำตาล
อืม อ๋อมึนๆ ขาดน้ำตาลอืม
เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะดื่มเครื่องดื่มที่ให้พลังงานดีแล้วก็มีส่วนผสมของความหวานเข้าไปด้วยเพื่อความสดชื่นทำยังไงดีถ้าเราไม่อยากดื่มพวก
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่า soft drink นะคะก็คือพวกน้ำอัดลมทั่วไป
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ดีเราไม่ดื่มนะคะก็ลองเปลี่ยนมาดื่มอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานกับร่างกายค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะเราอยู่กับ
อืม อืม
JC Energy Drink นั่นเองค่ะ
อื เขาบอกว่าเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยในเรื่องการเพิ่มพลังงานและความกระปรี้กระเปร่านะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของครอบครัวใหญ่ของเรา
ตามชื่อ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
นะครับนั่นคือบริษัทเราทำมันขึ้นมาเองเพราะว่าเราเล็งเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วตอนนี้คนที่ต้องการพลังงานในการที่จะใช้ดื่มทดแทนเนี่ยบางคนก็คิดอะไรไม่ออกไปดื่มกาแฟกาแฟ
ค่ะ อืม อืม
กาแฟชากาแฟอยู่ไงนึกออกป่ะจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วอันนั้นมันไม่ได้พลังงานนะ
มันช่วยเรื่องแค่ความสดชื่น่เรื่องคาเฟอีนนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องพลังงานต้องเข้าใจว่าพลังงานเราใช้ทำอะไรวันหนึ่งคุณต้องดูว่าในไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง
ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ถ้าคุณนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เฉยๆก็อาจจะใช้น้อยกว่าคนที่ต้องเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าไปกลับไกลๆหรือเดินไปกินข้าวออฟฟิศอยู่ไกลๆหรือคนที่ทำงานในโรงงานหรือในพื้นที่ที่มันต้องใช้แรงเยอะๆออกแรงเยอะๆ
ถูกต้อง อืม ค่ะ อืม อืม
คนพวกนี้ต้องการพลังงานเยอะ
ใช่ค่ะคือง่ายๆแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ออกกำลังกายหรือว่าเป็นบุคคลที่ทำงานแล้วต้องใช้พลังงานเยอะนะคะรวมถึงบางคนที่อ่ะไม่ต้องออกกำลังกายเลยเดินช้อปปิ้ง
นะฮะ ครับ อืม ถูกต้อง
JJ จตุจักรโอ้ร้อนมาก
อ๋อ วันไหนที่กำลังจะต้องไปเดินเนี่ยเตรียมตัว
อ่อนล้าอ่อนเพลีย
ถูกไหม
นะคะคุณผู้ชมค่ะและอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มตัว JC Energy Drink เนี่ยยิ่งแช่เย็นจะยิ่งอร่อยเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้นะคะคือทีมงานเนี่ยแช่เย็นให้พรีมกับพี่โน้ตคนละกระป๋องแล้วเดี๋ยว
อืม อืม อ่า
เบรกที่2เดี๋ยวเราจะมาชิมความสดชื่นกัน
ชิมตั้งแต่เบรกนี้เลยได้ไหม <laughs> หิว
เอาเหรอร้อนใช่ไหมคะ
ร้อนมากเลย <laughs> หิวน้ำอ่าครับผม
เอาเป็นว่าฟังคุณสมบัติก่อนนะคะคุณสมบัตินะคะว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมมันชื่อ
อืม
Energy Drink ทำไมดื่มแล้วถึงให้พลังงานค่ะคุณผู้ชมคือต้องรู้ก่อนว่าการที่ร่างกายจะสร้างพลังงานขึ้นมาให้เรามีแรงขึ้นมาได้เกิดจากอะไรเกิดจากที่เรามีวิตามินมีเกลือแร่มีแร่ธาตุที่จำเป็นไม่ใช่เกิดจาก
ครับ อืม อืมอืมอืม อืม อืม คาร์โบไฮเดรตนี่ก็จะเป็น
ใช่คือไม่ใช่เกิดจากน้ำตาลอย่างเดียว
อืม อืม
วันนี้ถ้ามีวิตามินครบถ้วน
อืม
ดื่มเข้าไปนะคะมันก็จะให้พลังงานกับตัวเซลล์ทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าร่างกายเนี่ยสดชื่นขึ้นมาได้รวมถึงมีพลังงานมีแรงมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเครื่องดื่มตัวนี้ค่ะไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มเพิ่มพลังงานธรรมดาเขาทำมาจากน้ำองุ่นขาว
อืม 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 ครับ อืม โอ้โห
นะ
ฟังแค่ชื่อก็หิวแล้วน้องพิมพ์
น้ำองุ่นขาวซึ่งเป็นกลิ่นแบบผลไม้รวม
อืม
นะคะมีส่วนผสมของวิตามินที่พิมบอกไปวิตามิน
อืม
B3 ค่ะซึ่งมีส่วนช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ช่วยในการบำรุงผิวพรรณเพิ่มการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ลดความดันโลหิตด้วย
อืม อืม ครับผมแล้วก็มีวิตามิน B6 ครับที่ช่วยเรื่องภูมิต้านทานนะครับเวลาเราเจออากาศอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันอะไรเงี้ยถ้าภูมิต้านทานใครน้อยก็จะป่วยง่ายหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มให้เรามีภูมิต้านทานดีขึ้นนะครับแล้วก็มีช่วยเรื่องตัวนี้สำคัญมากการที่เราคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยบางทีมันไม่รู้สาเหตุบางทีมันอาจจะกินข้าวน้อยพลังงานน้อยหรือเราไปแพ้อะไรนู่นนี่นั่นเข้ามาตัวนี้ก็จะไปเหมือนปรับให้มัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ธาตุให้มันคงที่ขึ้นนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนี่คือประโยชน์ของวิตามิน B6 ที่อยู่ในนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีวิตามิน B12 นะคะช่วยบำรุงระบบประสาทและระ
อืม อืม
บบสมองให้แข็งแรงขึ้นเคยได้ยินโฆษณานะคะในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กที่ให้เด็กทานมีวิตามิน
อืม เป็นไง
B12 บำรุงระบบประสาทบำรุงสมองใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าระบบประสาทของเราที่มันมีสารสื่อประสาทมันตื่นตัวขึ้น
อืม บำรุงสมองโดยตรงใช่ไหม อืม อือฮึ
มันตื่นตัวขึ้นปุ๊บเนี่ยทำให้สมองเนี่ยจะไบรท์ขึ้นนะคะช่วยเพิ่มสมาธิความจำลดความเครียดบรรเทาอาการหงุดหงิดนะคะแล้วก็ยังมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของความกระปี้กระเป๋าอย่างเป็นธรรมชาติโดย
อืม อืม อืม
ไม่มีคาเฟอีนตัวนี้ใครที่แพ้คาเฟอีนแต่เป็นคนที่จะต้องทานอะไรเพื่อเป็นการกระตุ้นเพราะว่าพิมพ์รู้จักหลายๆท่านหลังจากที่เปิดร้านเครื่องดื่มเนี่ยหลายท่านนะแพ้คาเฟอีน
อืม อืม ผม ผมแพ้ผมทานไม่ได้น้องพิมพ์
ดื่มไม่ได้ก็ต้องพยายามมาดื่มอะไรที่มันแบบช่วยกระตุ้นโดยที่ไม่มีคาเฟอีนซึ่งหายากมากแต่ตัว
อืม
JC Energy Drink ตัวนี้ทำได้แล้วก็สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพไม่ทำให้ใจสั่นด้วยค่ะ
อืม อืม ครับผมวันนี้ก็มากับโปรโมชั่นร้อนแรง
ค่ะถูกต้อง
นะครับสมกับหน้าร้อนที่ทุกคนกำลังจะหาเครื่องดื่มแช่ไว้ในตู้เย็นก็ดีหรือว่าจะเก็บไว้ที่ออฟฟิศที่ทำงานก็ดีที่ทำงานตามออฟฟิศนี่ก็มีตู้เย็นรวมไหมหรือยังไง
มีค่ะมีทุกออฟฟิศ
หรอ
ต้องมี
ซื้อแยกเป็นคนเดียวได้ไหมก็แล้วแต่
ใช่ ได้คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีตู้เย็นให้แต่ออฟฟิศพนักงานออฟฟิศแต่ละคนเขาจะซื้อของตัวเอง
หรอ อ่า อ๋อ
มาแช่ไว้คือเขาเป็นเหมือนสิ่งอำนวยความสะดวกเฉยๆแต่เครื่องดื่มข้างในต้องซื้อ
เราก็ซื้อ JC Energy Drink นี้ไปแช่ที่ออฟฟิศของเราได้
เอง ถูกต้องค่ะได้ค่ะ
เวลาเราจะอยากดื่มตอนไหนเราก็ไปดื่มหรือแม้กระทั่งซื้อไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่ใส่กระเช้าให้มันน่ารักน่ารักนะเพราะว่า
จ้ะ ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อย่าลืมว่าในการใช้พลังงานเนี่ยมันสำคัญมากบางคนเนี่ยสมมุติว่าตอนเช้าเนี่ยทานข้าวผัดไปแล้ว1จาน
ค่ะ
แคลอรี่ก็รู้ดีว่าก็ประมาณสัก 500
400-500ถ้าเกิดว่าแบบผัดมันๆหน่อยนะ
อ่ะ 400-500 ผมว่าถ้าใช้เดินเยอะๆนู่นนี่นั่นประมาณครึ่งวันจะหมดแล้ว
อืม
ตอนเที่ยงแต่คุณไม่อยากจะทานอาหารหนักเข้าไป
ค่ะอืม
เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างที่หยิบเข้าปากเนี่ยมีแคลอรี่
อืม
ที่มากขึ้นแต่คุณต้องการพลังงาน
ค่ะ อืม
ผมก็จะทานตัวนี้แทน
ถูกต้อง
นึกออกไหมคุณต้องเอ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องไปคุยงานกับลูกค้าโหต้องไปเดินในไซต์งานไปนู่นนี่นั่นเยอะเลย แต่ไม่อยากทานอาหารหนักๆแล้วอะ
ค่ะ อ่า
ไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวไม่อยากทานอะไร
ค่ะ
เคยไหมบางทีหิว แต่ไม่อยากกินอะไรหนักๆอยาก
ไม่อยากเคี้ยว
กินอะไรอร่อยๆหรืออยากกินน้ำอะไรที่มันแบบสดชื่น
คืออาการแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทานอาหารมันต้องรอย่อย
อืม อืม ใช่ใช่
ในกระเพาะประมาณ2 ชั่วโมงดูดซึมอีก2ชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะได้พลังงานอย่างขั้นต่ำๆเนี่ยจะต้องมีประมาณ20นาที
อ่าอ่า อ่า อ่า ใช่ไง
แต่ทีนี้เนี่ยบางทีร่างกายเนี่ยเราขาดพลังงานขาดเกลือแร่เราจะเป็นลมแล้วสิ่งที่ช่วยได้คือเครื่องดื่มที่เพิ่มพลังงานเพราะว่าเครื่องดื่มไม่ต้องย่อยนึกออกไหม
เออ นี่แหละขาด อืม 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 ถูกต้องดูดซึมเลยอืม
ดื่มเข้าไปเป็นสารสกัดแล้วสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปใช้ได้เลยค่ะอันนี้เลยเป็นความสำคัญว่าบางคนเนี่ยถึงติดน้ำหวานเช่นพวก
อืม น้ำหวานมัน
น้ำอัดลมที่มันมีผสมน้ำตาลเพราะเขารู้สึกว่าเขาดื่มแล้วเนี่ยมันมีน้ำตาลเลย
อืม แต่พวกนั้นมันจะได้แค่ น้ำตาลได้กลูโคสแค่นั้นนะครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
มันไม่ได้ช่วยเรื่องอื่น ๆ
ค่ะ
มันไม่ช่วยสมอง
มันไม่ได้กระตุ้น
มันไม่ช่วยหัวใจ มันไม่มีวิตามิน B รวม มันไม่มีวิตามินอะไรต่างๆ
ค่ะ
เหมือนตัว JC Energy Drink
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ถ้าฟังราคาแล้วอย่าตกใจแล้วกันสำหรับโปรโมชั่นที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะครับ
ค่ะ
เข้าไปที่ JC Shop เลยครับ เดินตรงเข้าไปเลยบอกว่าวันนี้ฉันจะดื่ม
อืม
JC Energy Drink
ค่ะ
นะครับ ขอซื้อในโปรโมชั่นพิเศษที่มีขึ้นตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ นั่นก็คือวันนี้ซื้อเป็น 2 กระปุก เอ้ย2เขาเรียก2กระป๋องน้องพิมพ์
2 กระป๋องจ่ายเพียงแค่ 20 บาทอ่ะฟังก่อนปกติ1กระป๋อง 18 บาท
ปกติ เท่าไหร่ อืม โอ้โห
วันนี้บวก2 บาทได้2กระป๋อง
โอ้โห
งงไหมไม่งงนะง่ายมาก
จาก 36 บาทแหละ
จาก36ก็แหละเหลือ 20แต่คิดง่ายๆปกติเราดื่มกระป๋องเนี้ย18
อืม
บาทแต่วันนี้จ่ายเพิ่มอีก 2 บาทเป็น 20 เอาไปเลยอีกกระป๋องหนึ่ง
อืม เพิ่มอีก 2 บาทก็เอาไปเลย 2 กระป๋อง ก็คือคู่กันเนี่ย20 บาทเท่านั้นเอง
ได้คู่เลยนะคะแต่
ตก เหลือ10 บาท
สินค้ามีจำนวนจำกัดเขาเน้นมาอย่างนี้แล้วโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 1 มิถุนายนอีกประมาณ1อาทิตย์
อืม อืม โอ้โห ราคาคุ้มมากนะ ราคาแบบ โอ้โหโดนใจมากเลยอ่ะน้องพิมพ์
โปรโมชั่นนี้อีก ถึง1สัปดาห์ไหมไม่ถึง1สัปดาห์สิพี่โน้ตถึงวันที่1มิถุนายนนะ
นี่ ใช่ใช่ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่าแล้วตัวเนี้ยขายดีตอนที่ไปงานกาชาดหรือไปออกอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าได้รับความนิยม
อ๋ อ ถึงขออภัยด้วยค่ะนับผิดเป็นเดือนหนึ่ง ใช่ค่ะ ใช่
ตอนนั้นน้ำส้มเราขายดีตัวนี้เราก็ขายดีนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยต้องลอง
ใช่
เพราะว่าต้องบอกแบบนี้ก่อนทำไมผมบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้มันดูเหมือนแบบ มันดูลดไม่ได้ลดเป็นร้อยแต่เหลือของที่ขายปลีกแบบนี้กำไรมันไม่ได้เยอะแต่วันนี
ค่ะ ปกติเขาไม่ลดอยู่แล้วนี่เขามาลดราคาปลีก
้จาก 18บาทกระป๋องหนึ่งเนี่ยคุณต้องจ่าย 36 บาทที่จะได้ 2 กระป๋องวันนี้คุณจ่าย
ค่ะ
20 บาท
ถูกต้อง
มันลดเยอะมากนะถ้าเป็นราคาปลีกถือว่าเป็นการคืนกำไรแบบเต็มๆเพราะว่าเวลาเขาซื้อทีเขาไม่ได้ซื้อที่กระป๋อง2กระป๋อง
อืม เขาซื้อกันเป็นแพ็ค
เวลาเขาเรียกเลยนะ ตัวแทนหรืออะไรเขาซื้อเนี่ยเขาซื้อทีเป็นรถเข็น
อืม ใช่ค่ะถูกต้อง
เต็มรถเข็นซื้อทีเป็นร้อยกระป๋องเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความคุ้มที่คุณจะได้กลับไปนะครับวันนี้ครับ
อืม ใช่แล้วค่ะและเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงในความเห็นในมุมของพิมพ์ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็มองพี่โน้ตเพราะว่าตัวเนี้ยผลิต
อืม อืม จริงๆเคยทานแล้วแต่ลืมแล้วกินไปนานแล้วเดี๋ยววันนี้จะกินอีกรอบหนึ่ง
ใช่ คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเนื่องจากว่าไม่มีคาเฟอีนนะคะยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามในช่วงที่ 2
อืม อืม หลักๆคุณผู้ชมลองนึกภาพน้ำองุ่นขาวแล้วกัน
ใช่น้ำองุ่นที่เป็นกลิ่นผลไม้ลูกก็คือ
กลิ่นแบบนั้นแหละ ถูกต้อง
เหมือนว่าเราดื่มน้ำผลไม
ประมาณนั้นเลยป้ระมาณนั้นเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็ในช่วงหน้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของ JC Energy Drink อยู่อย่าเพิ่งปิดไลน์ของเราไปไหนนะครับพักฟังพักดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะกลับเข้าสู่เบรกที่2นะคะกับรายการ JC Hot Sale ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะในวันนี้แหละค่ะเรายังอยู่กับ JC Energy Drink ค่ะ
ครับผมเครื่องดื่มที่ให้พลังงานโดยที่คุณไม่ต้องเขาเรียกว่า รับคาเฟอีนบางคนเนี่ยกลัวว่าไปทานตอนเย็นแล้วจะนอนไม่หลับหรือว่าไปทานคาเฟอีนแล้วมีอาการแพ้ขึ้นมาบางคนก็ไม่กล้าที่จะทานเพราะเห็นหน้าตาแบบนี้คนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นประเภทเครื่องดื่มชูกำลังแบบอย่างอื่นที่เห็นในตลาดไหม
ไม่ต้องดื่มคาเฟอีน ค่ะ ค่ะ มันจะทำให้ใจสั่นหรือเปล่า
ไม่เหมือนนะคุณผู้ชมเท่าที่ผมกับน้องพิมพ์ได้เล่าไปในเบรกที่แล้วเนี่ยฟังตัวที่เขาเรียกว่าใส่อยู่ในเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นตัวที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำองุ่นขาวนะครับที่เป็นรสผลไม้รวมนะตัวนี้เขาทำให้รสชาติมันดีน่าทานแล้วก็มีวิตามินรวมได้แก่
ถูกต้อง ค่ะ
B3 ก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ช่วยบำรุงผิวพรรณเพิ่มการไหลเวียนของเลือดลดความดันโลหิตครับอย่างเงี้ยก็มีนะน้องพิมพ์นะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ยังมีวิตามิน B6 นะคะกับวิตามิน
อืม
B12 ด้วยนะคะซึ่ง B6 จะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้น
ครับผม อืม ครับ
ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจค่ะและ B12 ก็คือช่วยบำรุงระบบประสาทระบบสมองนะคะให้รู้สึกตื่นตัวปกติแล้วเนี่ยร่างกายอาจจะต้องการพวกน้ำตาลหรือคาเฟอีนเป็นการกระตุ้นแต่สิ่งเหล่านั้นจะกระตุ้นได้เพียงแวบเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายหรือว่าสมองเนี่ยได้วิตามินเข้าไปช่วยบำรุงมันจะบำรุงได้ในระยะยาวนะคะส่งผลให้ช่วยเพิ่มสมาธิความจำแล้วก็การทรงตัวบรรเทาการหงุดหงิดลดความเครียดได้ด้วยเขาบอกบางคนเนี่ยเครียดมากอาจจะเป็นเพราะว่าขาดวิตามิน
อืม ครับ อืม อืม
B ก็มีเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องลองหาซื้อวิตามิน B มาทานเสริมดูนะคะ
อืม
อ่ะสำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราสองคนจะมาชิมกันอันนี้คือทีมงานเนี่ยคือเขาบอกว่าเครื่องดื่มของ
นี่เดี๋ยวจะ ให้มาข้างกระป๋องนี่
JC Energy Drink เนี่ยคุณผู้ชมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
อืม
ยิ่งแช่เย็นแล้วเอามาดื่มก็จะยิ่งสดชื่นนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะสดชื่นขนาดไหนนะคะขออนุญาตนะคะพริมกับพี่โน้ตแต่หนูเปิดไม่ได้
อืม อืม ขนาด 180 ml ทำไมครับนะ
เล็บหนูมีปัญหาเดี๋ยวให้พี่โน้ตเปิดให้ทางด้านนู้นเดี๋ยวเรามาชิมกัน
นี่เดี๋ยวเปิดให้อ่ะ นี่เขาจะมีสแตมป์ตัวนี้ที่เป็นเครื่องดื่มแบบอย่างนี้เนาะ
อ๋อ มีสแตมป์ว่ายังไม่ผ่านการเปิดใช่ไหมคะ
อ่าใช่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 
เรียบร้อยค่ะ
อืม
โอเคอ่ะอันนี้ของพี่โน้ตเดี๋ยวหนูดื่มก่อนสัมผัสและกลิ่นก่อน
อืม อืม
กลิ่นผลไม้รวม
จริงๆเคยดื่มนานมากแล้วคือไม่ได้ทานนานมากแล้วนะครับก็ตอนนั้นก็จำได้ว่าเขาจะหอมหอม
ใช่ ค่ะ นี่
หอมหอมกลิ่นน้ำองุ่นนะครับแล้วรสชาติก็คือ
มีทางนี้มี
ก็จะมีความเป็นน้ำผลไม้นั่นแหละแต่ดื่มไปแล้วที่ผมรู้สึกได้คือมันสดชื่นมันหวานมันทำให้ร่างกายเราดูสดชื่นขึ้นแต่ว่าที่ชอบคือไม่มีคาเฟอีนอืม
ตัวนี้คืออย่างนี้ รสชาติคุณผู้ชมใครที่ไม่ชอบทานหวานนี่ทานได้คือมันหวานแบบพริมว่าด้วยความที่มันเป็นตัวน้ำองุ่น
อืม อืม
มันมีความเปรี้ยวผสมอยู่
น้ำผลไม้แบบว่าอ่อนๆอืม
มันเป็นกลิ่นแบบน้ำผลไม้เลยแล้วก็รสชาติแบบน้ำผลไม้แต่มีวิตามินเนื้อออกไหม
อืม ต้อง
แล้วเป็นวิตามินที่ตั้งใจที่จะใส่เพื่อเป็นการเสริมพลังงานให้กับเซลล์ในร่างกายแล้วก็สมองด้วย
อืม นี่ถ้าเย็นๆจะอร่อยมาก เพราะว่าตัวนี้ตั้งอยู่นานแล้วก็เป็นรสชาติแบบว่า
จริงๆทีมงานอะ แช่เย็นมาให้
ใช่
แต่ว่า
กว่าเราจะ set up
รายการเราฮอต
อ่า <laughs> ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิห้องปกติเฮ้ยนี่ผมทานเหมือนน้ำปกติน้ำในห้องเนี่ยคือรสชาติดีมากคือเครื่องดื่มพวกนี้ต้องบอกว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นแล้วมาทานตอนที่เหนื่อยๆหรือว่าคุณกำลังจะออกไปฟิตเนสกำลังจะออกไปวิ่งออกกำลังกายเนี่ยคุณได้ตัวนี้สักกระป๋องนะคุณจะมีกำลังขึ้นเยอะ
โอ้โห ค่ะ สดชื่น
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของความอ้วนอะไรต่างๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ทำให้คุณอ้วนขึ้นแน่นอนนะฮะแต่ว่าก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่ใช่วันหนึ่งกด4กระป๋อง
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ
จริงๆแล้วเขาไม่เกิน2กระป๋องก็น่ากำลังดีนะวันหนึ่ง
ใจเย็น ใช่ค่ะประเด็นคือว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องการพลังงานเมื่อไหร่เช่นยกของหนักเดินตลาดช้อปปิ้ง
เนี่ยเดี๋ยวให้ ครับ อ่า จะต้องไปเที่ยว วันนี้
หรือว่าขับรถทางไกล
ใช่คือรู้ตัวว่าจะต้องทำกิจกรรมทั้งวันน่ะคุณก็เตรียมไว้ได้เลยใส่กระป๋องใส่กระเป๋าใส่รถไว้ได้เลยเดี๋ยวให้กล้องเข้ามา
ค่ะ
close up ตรงนี้หน่อยน้องพิมพ์
ค่ะ
เรื่องของข้อมูลทางโภชนาการนะครับตรงข้างกระป๋องตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ก็คือตามหลักแหละค่ะก็คือจะเห็นชัดเจนแน่นะคะมาแล้ว
ถูกต้อง นี่ แล้วก็จะมีแบบอย.มีอะไรระบุไว้ชัดเจนนะน้องพิมพ์นะตัวนี้เห็นไหมเนี่ยนี่น้องพิมพ์นี่คือ
มีอย.ค่ะเห็นไหมคะ
นี่คือตำแหน่งที่อย.อยู่นี่คือและนี่คือข้อมูลทางโภชนาการนะครับ
ค่ะ
แบบนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมาตรฐานสูง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เป็นอาหารและยาอะไรแบบนี้มันค่อนข้างจะต้องเขาเรียกมีการ ตรวจสอบอย่างชัดเจนตัวนี้ก็ทานได้ปลอดภัยแน่นอนและอย่างหนึ่งมันเป็นตัวของที่ผลิตภัณฑ์บริษัทเราทำมาเนี่ยคุณผู้ชมไว้วางใจได้เลยใครอยู่กับครอบครัวเรามาจะ20
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วรู้ว่าตัวไหนที่เกี่ยวกับเรื่องการรับประทานท่านประธานหรือว่าคนในครอบครัวจะพิถีพิถันเป็นพิเศษเพราะอยากให้รู้สึกว่า
ใช่เพราะเนื่องจากว่า
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องดีขึ้น
คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางผู้บริหาร
และสังเกตว่า จะเป็นประโยชน์หมดเลย
เขาทานจริง
คือตัวนี้ผมชอบมัน
ถ้าเกิดมีตรารับรอง
ไม่ใช่ให้พลังงานอย่างเดียวมันมีวิตามินพัสเข้าไป
ใช่ค่ะถูกต้อง
นะฮะแล้วไม่ใช่ใส่กันแบบกระจุ๋มกระจิ๋มใส่กันแบบยกมาทั้งหมดเลย
คือใส่ในปริมาณที่ว่าคุณดื่มเข้าไปแล้วต้องเห็นผลว่าความสดชื่นต้องมานะคะร่างกายต้องตื่นตัวสมองต้องรู้สึกไบรท์ความจำดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้นนั่นเองค่ะมาเป็นไงบ้าง
โอ้โห อืมอืม อืมเนี่ย ข้างๆก็จะมีวิตามินบอกเลยน้องพิมพ์ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็
ค่ะ อ่ะ นี่
สำหรับ
ค่ะ
น้องๆอายุต้อง6ปีขึ้นไปนะผมว่าก็ดีนะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยคือเวลาร่างกายบางทียังไม่ได้ปรับตัวนะยังไม่จำเป็น
ใช่ เด็กๆยังไม่จำเป็น ยังไม่จำเป็นที่จะต้องดื่มเครื่องดื่มพวกนั้นคือเด็กๆเขาพลังงานเยอะอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ใครที่ต้องการแบบตื่นตัวและเป็นคนแพ้คาเฟอีนอันนี้พิมพ์แนะนำกับ
อ่า เฮ้ย นี่
JC Energy Drink ตัวนี้
เหมาะกับการเดินสักประมาณ5กิโลไปเดินช้อปปิ้งในห้างเราไม่รู้หรอกเดินจริงๆระยะทางไม่รู้อะไรเพลิน
เอ้ยเราเดินเกิน 5 กิโลแน่นอน
หรือว่าไปวิ่งบนลู่หรือว่าถ้าวิ่งบนลู่ผมตีสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยกำลังกระป๋องนี้ใช้หมด
เราก็จะแบบ
เพราะตัวนี้มันเขียนข้างกล่องเอ้ยข้างกระป๋องไว้ว่าให้พลังงานทั้งหมด192แคลครับน้องพิมพ์
ค่ะนะคะซึ่งเป็นปกติเพราะว่าอย่าลืมว่าเราดื่
นะ ขออภัยเป็นกิโลแคลอรี่
มอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ดื่มเพื่อลดน้ำหนักนะต้องบอกก่อนเราดื่มเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายสำหรับคนที่มีจังหวะยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนพิมพ์แนะนำว่าต้องดื่มเครื่องดื่มตัวนี้
อืม ครับ อืม ถูกต้อง คือบางทีทำงานเหนื่อยๆมาคุณจะไปเข้าฟิตเนสคุณก็ร่างกายคุณจะแบบโอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยฉันอยากจะกระโดดบนโซฟาแล้วกดรีโมทดูทีวี
ค่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วเราจะไปฟิตเนสเอง ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าคุณมีอะไรสักอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นคุณอ่ะเคยเป็นไหมอยู่ดีร่างกายมันยังเหมือนมีเอนโดรฟินที่มันฉีดรู้สึกว่าไม่อยากจะนอนบนโซฟา
ค่ะ มันต้องไป
ฉันอยากจะออกไปฉันอยากไปออกไปเอาเหงื่อ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าคุณไปทั้งๆที่กลับมาจากที่ทำงานวางกระเป๋าโอ้เปลี่ยนเสื้อผ้าก็เหนื่อยวันนี้จะวิ่งไหวปะวะ
โอ้แย่แล้ว ค่ะ
กระดกตัวนี้กระป๋องเดียว
รับรองสดชื่นถูกต้อง
รู้เรื่องรู้เรื่องนะฮะแล้วบอกอ้าวแล้วฉันทานไปต้อง190แคลอรี่อย่างเงี้ยมันไม่ยิ่งเพิ่มให้ฉันเหรอถ้าเกิดคุณทานเข้าไปแล้วคุณเอามันไปใช้หมดเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ระบบการออกกำลังกายกับการเผาผลาญของคุณเนี่ยมากขึ้นเป็นทวีคูณ
ค่ะ ใช่คือมันจะทำให้เรามีแรงในการออกกำลังกายมากขึ้น
เข้าใจไหมคุณผู้ชม ถูกต้องอย่างคุณไปวิ่งบนลู่คุณอาจจะเห็นหน้าจอมันแสดงว่าโอ้โหวิ่งตั้งนานได้150แคล
รู้สึกเสียใจ
กินหมูกระทะคำเดียวก็หมดแล้วรู้สึกเสียใจแต่ถ้าวันนี้คุณมีพลังงานที่จะไปต่อสู้กับการออกกำลังกายเนี่ย
มันจะวิ่งได้นานขึ้น
คุณก็จะได้ค่าการเผาผลาญที่มากขึ้น heart rate คุณก็จะดีขึ้นคุณอาจจะวันนั้นคุณอาจจะเผาได้ถึง250ในการวิ่งระยะเท่าเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวให้พลังงานตัวให้ประโยชน์ที่เป็นเครื่องดื่มที่ผมอยากแนะนำเพราะวันนี้โปรโมชั่น ราคาขายปลีกลดแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ
ใช่แล้วค่ะปกติ1 กระป๋องราคาอยู่ที่18
ลดเยอะมากนะ
บาทได้กระป๋องเดียววันนี้บวก2บาทเป็น 20 บาทนะคะได้2กระป๋องก็คือจาก18เหลือกระป๋องละ10บาทราคาเต็มคือทั้งหมด36บาทเหลือ20เท่านั้นลดไป16บาทคุณผู้ชมได้2กระป๋องปกติเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นมาในรายการเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโปรโมชั่นแบบซื้อแพ็ค
ครับ อืม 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 อืมใช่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 
นึกออกไหมต้องซื้อ6 กระป๋องถึงจะลดแต่อันเนี้ย2กระป๋องก็ลดแล้วเหลือกระป๋องละ10บาทเท่านั้นกับ JC Energy Drink ซึ่ง
ซื้อ6 แถม1 ซื้อ6แถม อืม <chuckles> คุ้มมากเลยนะ
เขาลดไปตั้งแต่หลังสงกรานต์นะคะก็คือวันที่21เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่
อืม อืม อืม
1มิถุนายนก็คือเหลือเวลาประมาณเดือนหนึ่ง1 เดือนกับอีก1สัปดาห์หรือ
อืม อืม
จนกว่าสินค้าจะหมดคือถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้หมดสต็อกก่อน
สาขาไหนหมดก็หมดนะ
หมดเลย
คือก็เดี๋ยวตอนนี้คือการตลาดกำลังจะส่งไปที่สาขาต่างๆทั่วประเทศนะครับเพื่อกระตุ้นโปรโมชั่นนี้หรือให้คุณผู้ชมเนี่ยคืนกำไรให้สมาชิกเราได้ซื้อไปลองรับประทานใครยังไม่เคยลองลองซะใครที่มีติดบ้านอยู่แล้วรีบซื้อเก็บไว้ราคานี้เพราะโปรโมชั่นเนี่ยการขายปลีกคุณลองไปดูเถอะสินค้าที่ขายราคา10
ไม่มีขายแล้วนะ ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
บาท20 บาทอะไรพวกนี้เวลาเขาลดราคาจริงเขาลดไม่เกิน5 บาทหรอก
มันลดไม่ได้
หรือไม่ก็อาจจะเป็นนานๆบางทีจะลดเป็นหลักเกิน5 บาทนะเพราะว่ากำไรพวกนี้มันไม่ได้เยอะเพราะเขาขายปกติก็ไม่ได้แพงกับปกติ18
ค่ะถูกต้อง
บาทเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะเขาก็ไม่ได้ทำการตลาดแบบนี้แต่วันนี้18 บาทที่จ่าย36เหลือ20 บาท
20 บาทได้2 กระป๋อง
ลดไป 16 บาทคู่แบบนี้โอ้โหนี่คือแบบว่าถือว่าลดเยอะมากนะครับถ้าเป็นทางการตลาดนะเขาจะมองว่านี่เป็นโปรโมชั่นกระตุ้นที่แบบอยากจะคืนกำไรจริงๆเพราะฉะนั้น
ก็คืออยากให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยทานด้วยเลยช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อน
ซื้อไปเลยแพ็คหนึ่ง20 กระป๋องซื้อไปเถอะ
20 กระป๋องก็เหลือเท่าไหร่เองอะเหลือกระป๋องละ 10 บาทอะ
คุณ แช่ตู้เย็นไว้อะ เชื่อเถอะว่ามันมีประโยชน์แน่นอนตอนกลางคืนเวลาบางทีอยากจะดื่มอะไรแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะนอนไม่หลับ
ค่ะ บางคนนี่กลางคืนจะอ่านหนังสืออย่างเด็กๆนักศึกษาอ่านหนังสือแต่ไม่อยากทานคาเฟอีนอยากทำอะไรที่มันช่วยกระตุ้นหน่อย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง บางคนน่ะ ถูกต้อง บางคนอยากจะนั่งแพ็คของอย่างนี้แม่ค้าออนไลน์ตอนคืนไง
โอ้จริงต้องแพ็คของกลางคืน
โหแพ็คของใครบอกไม่เหนื่อยผมการันตีว่าเหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ต้องแบบเอ๊ะทำไมนั่งแพ็คของเราก็ดูนะ
แล้วต้องเขียนชื่อที่อยู่ใช่ไหมคะ
เขียนเวลาเขียนก็จะหลับเวลาแบบเอ้ยมันไม่เหนื่อยแต่จริงๆใช้พลังงานเยอะอันนี้เป็นต้นนะคุณแม่ค้าออนไลน์หรือใครที่ดูใครที่ทำอาชีพเสริม
ค่ะ
ขายของนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้เขามีพวกอะไรผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อปอะเริ่มมาขายบนออนไลน์เยอะ
ถูกต้องค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มชาวบ้านอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขายังเข้าถึงตัวโซเชียลมีเดียได้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้รัฐก็เข้าไปช่วยทีมงานหรือใครเข้าไปช่วยทีนี้เริ่มมีเคยทานพริกยัง
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ พริก
พริกอะเอามาทานเล่นนะที่เขาทำเอามาตากแล้วก็
อ๋อหนูมีรุ่นพี่ขายอยู่
มีพริก่
ใช
มีโอ้หลายอย่างเลยที่มันเป็นแบบว่าทำใน
ที่ปกติแบบต้องไปตามแบบต่างจังหวัดถึงจะซื้อทานได้
ใช
้
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะเริ่มมีอาชีพเสริมเริ่มเอามะพร้าวมาแปรรูปมาทำเป็นมะพร้าวนู่นนี่นั่นใส่กระปุกน่ารักน่ารักขายออนไลน์นะขายได้เดือนหนึ่ง5-6
ค่ะถูกต้อง ค่ะ
พัน10,000ก็ยังเป็นรายได้
ก็โอเคก็เพราะว่าทำเสริม
ดีกว่านั่งดูละครเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแต่นั่งดูละครไปด้วยขูดมะพร้าวไปด้วย
ก็ดีนะ
ก็ดีนะ
ดีนะ
ทำมะพร้าวกุ้งมะพร้าวแก้วใส่อะไรขายก็ว่ากันไปทำมะขงมะขามแปรรูปได้ไหม
แต่อย่างจัง ใช่ถูกต้องค่ะ
ทุเรียนขายดีนะเธอ
โอ้แต่หนูไม่ไหว
ไม่คือมันจะมีทุเรียนทอดกรอบทุเรียนอบลำไยเป็นไงส่งออกเท่าไหร่ปีหนึ่งเป็นพันล้านนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้นะคือมันเป็นไอเดียที่คุณอาจจะเริ่มทำก่อนวันนี้คุณต้องเติมพลังงานก่อนที่คุณจะไปสร้างไอเดียจะทำงาน
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะใช่
นะฮะนี่เป็นหนึ่งตัวเลือกที่โปรโมชั่นร้อนแรงมากๆจาก36 บาทคู่แบบนี้วันนี้เหลือ20 บาท
ค่ะใช่
ตกกระป๋องละ10 บาทซื้อไปเลยครับ10 กระป๋อง20 กระป๋องคุณได้ทานแล้วคุณทานแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากเขาแน่นอน
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากเอาไว้ด้วยกับเครื่องดื่ม
อืม
JC Energy Drink นะคะเหมาะกับซัมเมอร์ช่วงนี้มากๆอากาศร้อนแดดร้อนออกกำลังกายแบกของหนักเดินไกลหรือว่าอยู่ๆรู้สึกเวียนหัวไม่สดชื่นขึ้นมาแปลว่าร่างกายคุณอาจจะขาดพลังงานตัวนี้เป็นการเสริมพลังงานแบบที่ใส่วิตามิน
ครับ อืม เหมาะมาก นี่ ตอนนี้ ตอนนี้มีนี่เยอะน้องพิมพ์ ไอ้วิ่งเขาฮิตวิ่งกันมากเลย
วิ่งมาราธอนด้วย
คนจัดวิ่งเยอะมาเห็นไหมเดี๋ยวนี้คนจะหันไปวิ่งไปออกกำลังกายเยอะนะก็วอนผู้จัดนะฮะถ้าเกิดใครที่อยากจะอุดหนุน
เยอะค่ะเยอะ ก็ควรที่จะมีเครื่องดื่ม
นะฮะเอานี้
เพิ่มพลังงานนิดนึง
ไปใส่กระติกน้ำไว้ระหว่างทางให้นักวิ่งก็ดังดีนะ
ค่ะ ถูกต้อง
เอาไปให้ทำกิจกรรมอะไรกันใครจะไปเที่ยวไหนก็ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยครับอีกตัวหนึ่งฝากไว้มีเวลาไหมตอนนี้หมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะถูกต้อง มีอยู่นิดนึงนะคะแต่กำลังจะหมดแล้วนะคะทิ้งท้ายเอาไว้กับโปรโมชั่นดีๆแล้วกันค่ะ1กระป๋อง18บาท2กระป๋องลดเหลือ20บาทนะคะจากปกติ2กระป๋องเนี่ยราคาเต็ม36บาทเหลือ 20บาทเท่านั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เวลาลงแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรายการ
กี่นาที โอเค ได้ครับ อ่า ครับ
Gen Z Hot Sale ด้วย
ขอบคุณมากๆเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหลังจากที่มาชมไลฟ์สดๆนะคะหรือว่าชมย้อนหลังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยค่ะ
ครับผมใครที่ชมย้อนหลังเนี่ยก็ฝากนะครับแนะนำติชมเข้ามาได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะให้เราทำอะไรก็ยินดีเลยด้านล่างตรงคอมเมนต์เนี่ยก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับแล้วก็วันนี้อากาศร้อนก็ใจเย็นๆเวลาทำอะไรตอนนี้เราจะเห็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเยอะ
ใช่ค่ะ มาก ถูกต้อง
ด้วยอากาศด้วยสภาวะภาพรวมอะไรเงี้ยก็ใจเย็นๆกันหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับคนไทยแล้วก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขใช้ชีวิตให้สุขภาพดีไว้ก่อนนะครับวันนี้คุณก็เรียกว่าจะได้อยู่กับลูกหลานและคนที่คุณรักอย่างยาวนานวันนี้เราและทีมงานลาไปแล้วเดี๋ยวมีรายการดีๆมีข้อมูลดีๆต่ออีกมากมายที่เพจของเรานะครับฝากกดอะไรนะเห็นโพสต์ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ เห็นโพสต์ก่อน See first
ถ้าทำไม่เป็นวันไหนเจอลูกเจอหลานที่เล่น Facebook คุณแม่คุณอาคุณป้าคุณตาคุณยายถือโทรศัพท์ไปหาเขาว่านี่ยายสมัครแล้วไอ้เขาบอกเห็นโพสต์ก่อนมันทำยังไงทำให้ยายหน่อยสิ
กดไว้ ค่ะ ถูกต้อง
ไปให้หลานนำให้เพราะว่าบอกตอนนี้บอกไม่ทันแน่นอนหรือโทรมาถามทีมงานเราเดี๋ยวทีมงานเราช่วยได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
คุณก็จะไม่พลาดทุกโปรโมชั่นและคุณจะไม่เสียใจย้อนหลังวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ